สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโลกของนุ่นสปอยแหลก จะเป็นอย่างไรถ้ามีพัสดุปริศนาที่ได้รับมาเป็นตุ๊กตา เอ ไอ เหมือนมีชีวิตจริง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสปอยหนังไทยที่ฉีกกฎออกมาแนวเทคโนโลยี บวกกับความฮา น่ารัก และโรแมนติกยังกะดูหนังเกาหลียังไงอย่างนั้น นั่นก็คือหนังเรื่อง My Sex Doll สองพันยี่สิบ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังการสปอยของเราได้เลยค่ะ หนังเปิดฉากมาที่ชายคนหนึ่งที่เขาต้องทนเห็นพ่อทำกิจกรรมบนเตียงอยู่เป็นประจำ เขามีชื่อว่าอิดเด็กหนุ่มที่ยังซิงและยังอยู่ในวัยเรียนมหาลัย อิดต้องทนอยู่กับสภาพที่ต้องเห็นพ่อมีอะไรกันกับสาวๆ เพราะพ่อเขานั้นต้องทำการประดิษฐ์หุ่นสาวเซ็กซี่ เพราะหวังจะรวยทางนี้ และยังได้ถ่ายทำภาพยนตร์ด้านนี้อีกด้วย คืนหนึ่งในขณะที่พ่อของอิดกำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ จู่ๆก็ได้เสียชีวิตในหน้าที่ ซึ่งพ่อของเขาเสียไปโดยทิ้งมรดกเป็นหนี้ก้อนโต และภารกิจอันแสนท้าทายความเป็นชายของเขา พ่อของอิดได้ไปกู้เงินมา ห้าสิบ ล้าน เพื่อที่จะประดิษฐ์หุ่นยนต์ เอ ไอ ไว้ให้สำหรับผู้ชาย เป็นผลงานที่ยังไม่เสร็จดียังไม่ได้ทดลองใช้งาน พ่อก็มาด่วนจากไปซะก่อน เท่ากับว่าตอนนี้อิดต้องอยู่บ้านคนเดียว เช้าวันหนึ่งก็มีพัสดุกล่องโตมาส่งที่บ้านของอิด เขาไม่ได้เป็นคนสั่งมา เขาจึงเปิดดูภาพที่เขาเห็นคือเต้านมก้อนโต เขาจึงจับหมับเข้าให้ มันเป็นการเปิดสวิตช์และเป็นความจำในระบบแล้วว่าเขาคือเจ้าของสิ่งประดิษฐ์นี้ เมื่อหุ่นยนต์ถูกสัมผัส เธอจึงกระโดดดึงขึ้นมาในชุดรัดรูปบางเห็นทรวดทรง เธอแนะนำตัวและพูดคุยกับอิดเป็นภาษาญี่ปุ่น เธอแนะนำตัวว่าเธอชื่อแอนนา และพร้อมจะรับใช้อิดเจ้านายของเธอ อิดตกใจมากจึงวิ่งออกไปข้างนอกชนกับลุงช่องที่เป็นหุ้นส่วนตุ๊กตา เอ ไอ ตัวนี้กับพ่อของเขา แอนนาได้ออกมาตามลวนลามอิดถึงหน้าบ้าน เธอจะหยุดอยู่นิ่งก็ต่อเมื่อเธอได้ยินคำว่าอูบามิ เมื่อหยุดแอนนาได้ลุงช่องจึงพาทั้งคู่ไปอธิบายถึงที่มาของแอนนาว่าเธอเป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะ เอ ไอ ที่ถูกพัฒนามาให้มีความเหมือนมนุษย์ จริงๆ แอนนาต้องถูกทดสอบการใช้งานโดยพ่อของอิด แต่ตอนนี้พ่อของอิดไม่อยู่แล้ว แถมอิดยังเป็นคนเปิดสวิตช์แอนนาอีก ผลกรรมจึงตกมาอยู่ที่เขา โดยมีเงื่อนไขว่าเขาต้องมีกับแอนนา เพื่อที่หนี้ ห้าสิบ ล้านจะได้ถูกยกเลิกไป หนุ่มๆหลายคนฟังแล้วคงจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียว แค่มีกับตุ๊กตาที่ขาวสวยหมวยในสเปค แบบนี้สิบรอบต่อคืนก็ยังได้ แต่สำหรับอิดนั้นไม่ง่ายเลย เขาไม่เคยผ่านมือหญิงใดมาก่อน ส่วนมากจะผ่านแค่มือตัวเอง แล้วลุงฉ่องก็ทิ้งเขาให้อยู่กับตุ๊กตาสองต่อสอง อิดเริ่มศึกษาคู่มือ อันดับแรกเขาต้องเปลี่ยนภาษาให้กับแอนนาก่อน เพราะเธอเป็นต้นแบบมาจากญี่ปุ่น การจะเปลี่ยนภาษาให้เธอนั้นต้องหมุนมือที่ก้นของเธอ แอนนาพยายามจะทดสอบเซ็กกับอิดทุกครั้งที่มีโอกาส เขาจึงอยากให้แบตของเธอหมดเร็วๆ โดยตอนนี้แบตของเธอเหลือ เก้าสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ การที่จะทำให้แบตของเธอหมดเร็วๆ แอนนาบอกว่าเธอต้องมีติดต่อกัน สาม ชั่วโมง อิดจึงให้แอนนาออกกำลังกายแทน โดยมีอิดนั่งดูอยู่ข้างๆ ระหว่างที่เขานั่งดูเขาก็มวนท้องตลอดเวลา อาการมวนท้องของอิดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกวาบหวิวสยิวเมื่อมีสาวๆมาอยู่ใกล้ และในที่สุดแบตของเธอก็หมดลง ด้วยท่าออกกำลังกายที่เรียกว่าสามารถเซ็กจบที่ท่านี้ได้เลย อิดนำผ้ามาคลุมให้เธอ และทิ้งเธอไว้อย่างนั้น แล้วเขาก็ออกไปเรียน เมื่อลุงช่องมาเห็นด้วยความหวังดี ลุงจึงชาร์จแบตให้แอนนา และสั่งเธอผ่านโปรแกรมให้ตามอิดไปที่มหาลัย ในขณะที่อิดนั่งเรียนอยู่ แอนนาก็โผล่เข้ามาเรียกชื่ออิด เรียกชื่ออิดแบบกระเส่า และซบอิด อิดได้แนะนำแอนนาให้เพื่อนๆฟังว่า เธอคือญาติห่างๆที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น และต้องการมาเที่ยวที่ไทย นั่นคือก๊วนของอิด ผู้หญิงคือลิซ่า และอีกสองคนไอ้อ้วนนั่นคือเพนกวิน และหนุ่มตี๋นั่นคือป๊อป ขณะที่แอนนากำลังเดินซบมากับอิด ประธานชมรมอนุรักษ์ค่านิยมความเป็นไทย เธอชื่อว่ารจนา เธอก็ได้มาเจอพอดี เธอจึงต่อว่าแอนนาว่าทำตัวไม่เหมาะสม แล้วอิดก็พาแอนนากลับบ้าน แต่เดี๋ยวๆเหมือนเธอจะเป็นคนพาอิดกลับบ้านนะ เธออุ้มอิดขี่หลังแล้ววิ่งกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านอิดก็ถามว่าใครชาร์จแบตให้เธอ แอนนาตอบว่าลุงชองเป็นคนเปลี่ยนแบตก้อนใหม่ให้เธอ และแบตนี้มีระบบประหยัดพลังงาน สามารถใช้งานได้ยาวนาน อิดต้องการจะหาที่เก็บแบตเพื่อเปลี่ยนแบตให้แอนนา เธอจึงถ่างขาออกเพื่อปล่อยพลังงานแสง เพราะที่เก็บแบตของเธออยู่ใต้สะดือนั่นเอง เป็นจังหวะที่ลิซ่าเข้ามาเห็นพอดี แต่อิดก็ได้อธิบายให้ลิซ่าฟังว่า แอนนาเธอคือหุ่นยนต์ แล้วคืนนั้นแอนนาก็ประมวลผลของอิดว่าโอกาสที่จะมีเซ็กถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เธอจึงเข้าจู่โจมอิดโดยเปลี่ยนตัวเองเป็นโหมดต่างๆ ระหว่างที่เธอจู่โจมอิดอยู่นั้นจู่ๆแบตเธอก็หมด เอาเป็นว่าคืนนี้อิดรอดจากแอนนาไปได้ ทุกพฤติกรรมที่อิดอยู่กับแอนนา ลุงช่องจะรู้เห็นทุกอย่าง เพราะมองผ่านสายตาของแอนนา ที่ส่งมายังจอของลุงช่อง ลุงเห็นท่าทีของอิดที่มีต่อแอนนา ก็คิดว่าไม่รอดแน่ๆ เขาไม่สามารถมีอะไรกับแอนนาได้แน่นอน ลุงจึงโทรหาแสงดาว อดีตนางเอกภาพยนตร์ที่เคยร่วมงานกับพ่อของอิด เพื่อให้เธอมาช่วยสอนงานอิด แสงดาวตอบตกลง ต่อมานะแสงดาวเธอก็ได้มาพบอิดที่บ้านตามคำขอของลุงช่อง อิดจึงมีอาการท้องไส้ปั่นป่วน ตดปูดปาดอีกครั้งเมื่อรู้สึกสยิว ขณะที่น้าแสงดาวกำลังสอนอิด โดยจับมืออิดมาจับที่หน้าอกตัวเอง เธอก็โดนแอนนาฟาดกระบาลเข้าให้สลบไปเลย หลังจากที่แสงดาวกลับไป ลิซ่าก็มารออิดเพื่อไปมหาลัยด้วยกัน ลิซ่ามาในลุคใหม่ที่ดูปังแต่ก็เหมือนกับจะพัง เพราะเธอดูไม่เป็นตัวของตัวเอง เธอพยายามทำตัวเลียนแบบแอนนา เพราะเธอกลัวว่าอิดจะมีใจให้แอนนา เพราะจริงๆแล้วเธอก็แอบชอบอิดมานานแล้ว ส่วนสองหนุ่มป๊อปและเพนกวินนั้น เมื่อเห็นการแต่งตัวของสองสาวก็น้ำลายหก โดยเฉพาะแอนนา ป๊อปขอแอนนากับอิด เพราะอิดบอกว่าแอนนาคือญาติ ไอ้ป๊อปเลยจะขอเคลมเธอ เวลาใกล้จะเลิกเรียน ในคลาสภาพยนตร์ อาจารย์ได้สั่งให้พวกเขาทั้งห้าคน ร่วมกันทำโปรเจกต์ อันตรายเกี่ยวกับการมีเซ็กในวัยเรียน ซึ่งเป็นการร่วมมือกับชมรมอนุรักษ์ความเป็นไทย เปรียบเสมือนการบังคับไปในตัว และมีรจนาหัวหน้าชมรมมาร่วมด้วย ทุกคนลงขันว่าจะใช้บ้านอิดเป็นสถานที่ถ่ายทำ เพราะเคยเป็นสตูดิโอมาก่อน เมื่อมาถึงเพนกวินต้องสะดุดเข้ากับความเซ็กซี่ของน้าแสงดาว ที่มารอสอนงานอิด เพราะเขาเป็น เอฟ ซี ของน้าแสงดาวอยู่แล้ว เพนกวินไม่รอช้า รีบเข้าไปทักทายและแนะนำตัว อิดพาทุกคนเข้าไปในห้องถ่ายทำ ทุกคนดูสนใจอุปกรณ์ในห้องมาก ยกเว้นเพนกวิน ที่ยังตามติดใจน้าแสงดาว จากนั้นทุกคนก็มานั่งรวมกัน เพื่อช่วยกันคิดโปรเจกต์ในรูปแบบภาพยนตร์ แต่ก็ยังไม่ได้บทสรุป ทุกคนจึงแยกย้ายกลับบ้านก่อน ตกดึกมา แอนนาก็ได้เปิดโหมดตัวเองให้มานวดให้กับอิด เพราะอิดรู้สึกเครียดกับโปรเจกต์และหนี้ที่พ่อฝากไว้ อิดได้ระบายความรู้สึกให้แอนนาฟัง รวมถึงความรู้สึกรักที่อิดมีต่อพ่อ ทำให้แอนนาประมวลผลและบันทึกความรู้สึกลงไปในฮาร์ดดิสก์ของเธอ และมีโอกาสที่เธอจะรู้สึกจริงๆเหมือนมนุษย์ แล้วอิดก็หลับไปโดยมีแอนนานอนอยู่ข้างๆ เช้าวันต่อมาทุกคนก็เริ่มถ่ายทำบทละครโดยมีอิดเป็นผู้กำกับ ระหว่างถ่ายทำลิซ่าก็คิดแผนที่จะแกล้งแอนนา โดยบีบเจลหล่อลื่นใส่พื้นเพื่อที่จะให้แอนนาลื่นล้ม แต่รจนาหัวหน้าชมรมก็วิ่งมาก่อน จึงกวาดล้มลงไปทั้งสามคน มันทำให้แอนนาช็อตและน็อกไปเลย ทำให้กองถ่ายทำวันนี้ต้องยกเลิก ตอนนี้แอนนาเหมือนมีความรู้สึกเจ็บ อิดจึงโทรหาลุงฉองให้มาซ่อมแอนนา แต่ลุงแนะนำให้รีสตาร์ทแอนนาแทน เพื่อเรียบเรียงข้อมูลใหม่ เมื่อแอนนารีเซ็ตระบบเรียบร้อย แอนนาก็ได้ถามอิดว่าลิซ่าเกลียดเธอหรอ ทำไมลิซ่าถึงแกล้งเธอ อิดตอบว่าไม่หรอกเธอคงทำไปเพราะขำๆ แอนนาจึงถามต่อว่าอิดรักลิซ่าหรือเปล่า อิดจึงตอบไปว่าเขาคิดกับลิซ่าแค่เพื่อน อยู่กับลิซ่าแล้วสบายใจ แอนนาก็งงกับความรักว่าทำไมความรักมีหลายรูปแบบจัง แอนนาเธอจึงอธิบายว่าแล้วตอนที่เธออยู่กับอิด ไม่ว่าอิดจะไปไหน เธอก็ตามอิดไปด้วย และสบายใจที่ได้อยู่ใกล้ๆอิด แปลว่าเธอรักอิดใช่ไหม แล้วเธอก็ถามต่อว่า แล้วอิดรักเธอหรือเปล่า แต่อิดก็ตัดบทไปว่าแอนนาจัดเรียงข้อมูลใหม่แล้วพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย และเหมือนว่าตอนนี้แอนนาจะเรียนรู้ความรู้สึกของมนุษย์มากขึ้น ทั้งความรัก ความสุข ความเหงา แล้วทั้งคู่ก็หลับไปพร้อมกัน ตื่นมาอิดก็ไปเจอแอนนากำลังอาบน้ำในชุดทรูพีซสุดเซ็กซี่ มันทำให้เขามีอาการท้องไส้ปั่นป่วนขึ้นมาอีกครั้ง ต่อมาที่มหาลัยลิซ่าได้เข้ามาขอโทษแอนนา เรื่องเมื่อวานที่เกือบทำเธอพัง แอนนาเธอก็ไม่ได้โกรธอะไร และเปิดเสียงของอิดที่บันทึกไว้ให้ลิซ่าฟัง ว่าอิดรู้สึกยังไงกับลิซ่า ลิซ่าก็ยอมรับในความรู้สึกของอิด แต่เธอก็ยืนยันกับแอนนาว่าเธอรักอิดและจะไม่ยอมแพ้แอนนาเด็ดขาด และเธอก็เดินหนีไป ตกเย็นขณะที่อิดกำลังนั่งทำงานอยู่ แอนนาก็ได้แต่งตัวนางแมวยั่วสวาทมายั่วอิด แต่อิดก็ไม่ได้สนใจ แต่ก็มีเสียสมาธิบ้าง เธอจึงหันมาประมวลผลความรู้สึกอยากมีเซ็กของอิดได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แอนนาเธอจึงชวนอิดให้ลองดู แอนนาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน และใช้มือจับไอ้จ้อนของอิด แต่แอนนากลับต้องหยุดภารกิจทันที เธอสัมผัสได้ถึงของเหลวขุ่นเหนียวที่ติดมือเธอ ต่อมาวันถ่ายทำภาพยนตร์วันที่สองก็มาถึง ป๊อปได้เตรียมเหล้ามาด้วยเพื่อมามอมแอนนา แต่ทุกคนเมากันหมดยกเว้นแอนนาเพราะเธอไม่ได้ดื่มเลย แล้วน้าแสงดาวก็ขอออกไปอัวข้างนอก เพนกวินก็ตามออกไปลูบหลัง หลังจากที่แผนของป๊อปไม่ work ส่วนลิซ่าก็มีอาการเมาก็เลยขอไปนอนห้องอิด อิดก็ได้วิ่งตามไปเพื่อขอให้ลิซ่ากลับบ้าน เธอทิ้งตัวลงบนที่นอน และจับอิดฟาดลงบนที่นอน ส่วนเธอก็ได้จังหวะขึ้นคร่อมอิด เธอพยายามใช้โอกาสสุดท้ายนี้ปล้ำอิด ส่วนป๊อปก็พยายามเป่าหูแอนนาว่า อิดกับลิซ่าเขาชอบไปกุ๊กกิ๊กกันแบบนี้ และอิดชอบผู้หญิงห้าวๆ และดื่มหนักๆ แอนนาหลังจากมีอาการนั่งนิ่งมาอยู่นาน เธอก็จับขวดเหล้ากระดกไปหลายอึก และระบบเธอก็ช็อตและน็อกไปเลยเป็นโอกาสดีที่ป๊อปจะได้เคลมเธอ แต่โชคดีที่ระบบส่งเสียงเตือนไปที่ลุงชอง ลุงจึงรีบโทรหาอิดให้รีบไปช่วยแอนนา เพราะใคร test สินค้าก่อน สัญญา ห้าสิบ ล้านจะเป็นโมฆะ และคนที่ทดลองสินค้าก่อนอาจตายได้ อิดจึงรีบเข้าไปที่ห้องถ่ายทำ ไปถึงเขาก็ดึงป๊อปออกจากแอนนาและชกเข้าให้หนึ่งที และบอกความจริงกับป๊อปไปว่านั่นมันคือหุ่นยนต์ แต่ป๊อปก็ยังยืนยันว่าจะเอาเพราะมันโคตรเจ๋งเลยอิดเลยบอกว่าเอาไปเลย ก็แค่หุ่นยนต์ แต่แกต้องเอาเงิน ห้าสิบ ล้านมาแลก เมื่อแอนนาได้ยิน เธอก็น้ำตาไหล และ restart ตัวเอง เมื่อเธอเปิดระบบเธอจึงประมวลผลตัวเอง และตบหน้าอิดหนึ่งที ผลการประมวลผิดพลาด เธอบอกว่าเธอต้องกลับไปให้ลุงชองซ่อม เธอจึงวิ่งออกไปข้างนอกและร้องไห้ เธอบอกว่าเธอรู้สึกเจ็บ แอนนาเดินไปกลางถนนและถูกรถชนเข้าอย่างจัง แอนนาพังอย่างหนักกระทบถึงเมนบอร์ดการซ่อมแอนนาครั้งนี้ต้องรื้อระบบใหม่ หากแอนนาฟื้นขึ้นมาก็จะจำอิดไม่ได้ เหมือนกับการลงโปรแกรมใหม่ และสามารถให้คนใหม่ทดสอบแอนนาได้ อิดรู้สึกเศร้าและเสียใจมาก เขารู้สึกว่าเขารักแอนนาแล้วตอนนี้ เพื่อนๆของอิดจึงชวนเขาไปช่วยแอนนา ตอนนี้แอนนาถูกซ่อมเสร็จแล้ว และเธอก็กลับไปเป็นหุ่นยนต์ตัวเดิม ที่เริ่มต้นพูดด้วยภาษาญี่ปุ่น อิดจึงขอลุงชองอยากให้กู้ความจำของแอนนาลุงจึงทำการจูนสมองของอิดเข้ากับความจำของแอนนา ถ้าอิดหาแอนนาไม่เจอในความทรงจำ อิดก็จะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย ภาพย้อนไปเหตุการณ์ที่อิดกลัวโดนล้อ ย้อนไปเหตุการณ์ที่พ่อเขาถ่ายละคร ซึ่งทุกเหตุการณ์ล้วนเป็นภาพที่อิดกลัวและเกลียด แล้วภาพแอนนาก็ปรากฏขึ้น เธอนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ เขาจึงบรรยายความรู้สึกที่มีต่อแอนนา และขอให้แอนนาฟื้นขึ้นมา แล้วเธอก็ฟื้นขึ้นมาจริงๆ เธอโผล่เข้ากอดอิดและบันทึกความรู้สึกรักลงในแผ่นดิส และภาพก็ตัดไปที่ห้องแลบทั้งคู่ก็ได้กอดกันจริงๆ แล้วหนังก็ตัดไปตอนที่อิดทดลองแอนนา แอนนาเป็นคนเริ่มก่อนอีกเช่นเคย ถึงแม้อิดจะไม่ได้เป็นฝ่ายรุกก่อน แต่ก็ถือว่าภารกิจที่พ่อเขาฝากไว้ก่อนตายก็ได้ทำสำเร็จ แถมมีบริษัทยักษ์ใหญ่มาซื้อลิขสิทธิ์หนังของพ่อเขาไปทั้งหมด ส่วนรจนากับป๊อปก็ลงเอยกันเพราะจริงๆแล้วทั้งคู่ปิ๊งกันมานานแล้ว ส่วนเพนกวินนั้นก็ตามพิชิตใจน้าแสงดาวได้สำเร็จ ส่วนลิซ่าเธอก็ยอมญาติดีกับแอนนา โดยให้แอนนายอมสอนงานให้ทั้งการแต่งตัวท่าโพสตอนนี้แอนนากลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะเธอมีชีวิตมีความรู้สึกมีจิตใจเหมือนมนุษย์ แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับหนังไทยที่ออกแนวน่ารักคิคุหวานซึ้ง จริงๆหนังเรื่องนี้เหมือนจะเลียนแบบหนังญี่ปุ่นทั้งพล็อตเรื่องทั้งนักแสดงที่เป็นหุ่นยนต์ แต่ความรู้สึกแรกๆ ตัวแอนนาเองเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์จริงๆนะคะ ตอนเปิดเรื่องมา แต่พอหลังๆเหมือนกับแอนนามีบุคลิกเหมือนคนจริงๆ ทำให้ไม่อินเท่าไหร่ว่านี่คือหุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์ กับรู้สึกว่ามันคือมนุษย์ที่มารับบทเป็นหุ่นยนต์มากกว่า ถ้าเป็นของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีเนี่ยเขาจะทำฉากแบบนี้ออกมาได้เนียนมากๆ หรือว่าผู้กำกับตั้งใจจะเซตให้หนังเป็นแบบนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ถือว่าเป็นหนังที่สนุกน่ารักบวกกับหื่นนิดๆสยิวหน่อยๆนะคะ ไม่ถึงกับว่า สิบแปด บวก ถ้าใครชอบการสปอยของเราแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้บาย